يعقوب قمر الدين دبيازة، خالد كشميري، خضر كرويته، إسماعيل أحمد كنباوي، عثمان عبد الجليل ششة، محمد سنبل.
นะครับทุกคนครับอยู่กับช่อง YOYE TV นะครับซึ่งวันนี้ผมมาเล่น เกม Roblox แล้วคือ map ซ่อนหานะครับ map ซ่อนหาเป็น map basic นะ ผมได้เล่นนะครับอันนี้ผมเป็นคนซ่อนนะ คนซ่อนนะครับ ผมมีรหัสใหม่คือรหัสนี้นะฮะคือรหัสชื่อว่าเยท่าหมานะครับ รหัสที่ชื่ออุบาทมาก อุบาท อุบาทเส้นชื่อเลยนะครับ เรามาอยู่นี่แหละนะครับ ไว้ส่อง แถวนี้นะ มาส่องแถวนี้ เผื่อเจอ ใครวะใครไหว้แถวนี้นะ เราบายบ้างดีกว่านะบายบ้างดั้งบาย <laughs> ระบายบ้างดีกว่านะ ความแมปโหลดเสร็จนะครับกูนี่เลยฟ้าคำรามอุโหลด แมปมันโหลดไม่เสร็จนะครับ ไหนวะ เนี่ย นี่ผมคือการแต่งตัวนะ ดีดูแต่งตัวแบบเท่ smart เท่ smart ตายดูนะแขนใหญ่แขนเดียวใหญ่แขนขวานะครับ แต่งตัวอย่างเท่เลยนะดี robot นะครับแต่งตัว รหัสนี้ชื่อว่ารหัส เยสท่าหมา นะครับ เยส ยอสระเอยอยักษ์ <laughs> อย่าพูดดีกว่านะฮะ รหัส เยสท่าหมา เฮ้ย อยู่แถวไหนวะ มันอยู่แถวไหนวะนู่นอยู่นู่นนู่นอยู่นู่นเห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ผมอยู่หลังหัวผมอยู่ที่หมีนะ อยู่ที่หมี วันนี้แอบอยู่หลังหมีนะครับ หลังหมวกหมีนะ อุ้ยยุง หลังหมวกหมีก็อันตรายอยู่ดีนะ เอาจริงก็อันตรายแหละ มันก็ส่องเห็นชัดนะ
Bye.
กวนตีนแม่งเลย พิมพ์แชทแม่งเลย พิมพ์แชทไม่ได้ดีกว่า เก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญนะครับ เก็บเหรียญ
Bye.
อยู่แถวไหนวะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันเดินนะ เสียงดังกึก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 เลย เฮ้ย เฮ้ย นู่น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  เห็นป่ะ เมื่อกี้เห็นป่ะ นู่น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  เห็นป่ะ เห็นป่ะ นู่นนู่นนู่น เดินอยู่นู่นเลย แม่งอันตรายสัตว์เลย แม่งโคตรอันตรายเอาจริงนะ ถ้าเจอมันตรงๆ อันตรายมาก แต่งตัวอย่างเท่เลยเนี่ย
Prohibited.
กูตาย ไอ้เหี้ยแม่ง มันอันตรายชิบหายเลย ถ้าเล่นอย่างนั้นอ่ะ
Bye.
เออ จะชนะแล้ว กวนตีนที่สุด กวนตีนสิ กวนตีน กวนตีนสิ กวนตีนสิ
Bye.
เออ ชนะแล้วนะฮะ เอาละครับผม ซึ่งวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ